นี่เลย ข้าวหอมตราบัวจัสมิน สิบสี่กิโล แกะกันเลยครับ นึกว่าถุงไม่ใหญ่ถุงใหญ่มากครับ ถุงโคตรใหญ่เลย ข้าว ตาบัวจัสมิน ข้าวหอมมะลิ หุงขึ้นหม้อหอมนุ่มนะครับ มีวิธีการหุงด้วย อยู่ด้านหลัง กระสอบใหญ่มาก ผลิตจากโรงงานได้ตามมาตรฐานด้วยห้าดาวนะครับ ถุงโคตรใหญ่เลย บอกตรงๆสั่งแล้วคุ้มแน่ สั่งได้เลยนะครับ กดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยตอนนี้มีโปรส่งฟรี จัดเลย